สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาว ธาตุน้ำนะคะ ได้แก่มีนกรกฎพิจิก แบบ Pick a Deck นะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้นะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ให้คุณอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานและถามว่า เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง และเลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ เพียงกองเดียวเท่านั้น กองแรกนะคะจะเป็นสีน้ำเงิน กองที่2สีเขียว กองที่3สีเหลืองนะคะ เลือกเพียง1กองเท่านั้นเนาะ โอเคนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าการทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยรวม ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกนะคะ สีน้ำเงิน จะเป็นยังไงบ้าง ความรักในเดือนนี้นะคะ โอเค เรามาดูซิสถานการณ์ความสัมพันธ์กองที่1ธาตุน้ำ สามเหรียญ Nine of Swords 8ดาบ 8ดาบนะคะ ขออภัยจาม ไม่รู้โควิดหรือว่า ภูมิแพ้นะคะ ขนแมวเยอะมาก โอเคต่อ Page of Pentacles นะคะ 7ดาบ 7ไม้เท้าตรงนี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย นะคะ ชาวธาตุลม จะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ หรือจะเป็นชาวธาตุลมที่เข้ามาก็ได้ ธาตุลมได้แก่กุมเมถุนตุล นะคะ คนโสดดูเหมือน อาจจะมีคนที่พยายามจะเข้ามาชอบคุณหรือใดๆก็ตามนะคะ ผ่านเพื่อน ในที่นี้มองว่า คุณเนี่ยยังกล้าๆกลัวๆ ค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยซ้ำนะคะ เขาอาจจะไม่ถูกใจคุณหรือคุณรู้สึกว่าค่อนข้างแอนตี้เขาด้วยสภาพจิตใจ ที่ไม่พร้อมใดๆก็ตามนะคะ ยังไม่พร้อมยังรู้สึกว่า ไม่มั่นใจในความรักและไม่มั่นใจกับคนที่เข้ามาด้วย ว่าเขาจะดีอย่างที่ โปรโมชั่นเขาว่าไว้จริงไหมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจ สถานการณ์ ความสัมพันธ์เนาะ ต่อไปค่ะ คนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เนื่องจากว่า หลายๆส่วนด้วยนะคะ ที่มันยังไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นไปได้ นะคะ จะมีปัญหาอะไรที่ยิงยาวมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว มันก็ยังแก้ได้ไม่หมดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ก็จะมีบางส่วนที่ รู้สึกว่า เขาทำอะไรหรือคุณเนี่ยอาจจะทำอะไรให้ อีกฝ่ายหนึ่งหรือเขาทำอะไรให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่ไว้วางใจกับคนรัก มีการแอนตี้ มีการมีปากเสียง หรือว่าคุยกันแล้วเนี่ย จะเป็นลักษณะของความที่น้อยใจแล้วก็เหมือนจะไม่ได้เคลียร์กันอย่างดีนะคะ จากปัญหาที่ผ่านมาที่จะคุยที่จะเคลียร์ก็เหมือนจะไม่ได้เคลียร์กันนะคะ หรือเคลียร์กันได้ไม่ลงรอย ต่อไปค่ะ คนคนนั้นนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ King of Swords 3 ดาบ 6 เหรียญ Lovers นะคะ แล้วก็ Page of Swords สถานการณ์ในฝั่งของเขา เหมือนเขาอยากที่จะ เคลียร์นะคะ มีไพ่ Lovers กับ 6 เหรียญ แล้วก็มี 3 ดาบอีก 3 3 3 หมดเลย จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลนอก บุคคลที่ 3 ที่เป็นได้ทั้ง ด้านชู้สาวหรือไม่ใช่ก็ตามนะคะ จะเป็นเพื่อนพ่อแม่คนรอบข้างหรือคนอื่นๆที่ ทำให้เกิดปัญหานี้นะคะ ไม่ใช่แค่ชู้สาวอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ แล้วแต่เคสกันไปนะคะ แต่ยังไงก็ตามทั้งสองกรณีนี้สามารถสลับกันได้นะคะ ว่าคุณจะเป็นสถานการณ์แบบไหน เพราะว่าไพ่มันสลับกันได้เนาะ คนอื่นอาจจะบางทีมีคนมาดูใหม่ๆอาจจะไม่เข้าใจนะคะ โอเคค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะ คนคนนี้ค่อนข้างอีโก้กับคุณหน่อยนะ สิ่งที่เขาแสดงออกมานะคะ เย็นชา เฉยชา ความรู้สึกเขาล่ะ 10 ไม้เท้า Justice นะคะ 8 ถ้วย The Sun เหมือนเขาแบบอึดอัด อึดอัดอะ อึดอัดกับสถานการณ์ตรงนี้ อึดอัดกับอะไรหลายๆอย่างที่มันก็ไม่ได้เคลียร์ แล้วเขาดูเหมือนกับว่าเขาจะตัดสินใจเดินออกมา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ก็คือ move on นะ ด้วยไพ่ The Sun ที่ทิ้งท้ายตรงนี้นะคะ แล้วความรู้สึกของคุณล่ะคะ เหมือนต่างคนเหมือนจะคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่องก็เลยไม่คุยแล้วก็เลยตัดสินใจดีกว่าในฝั่งของเขา คุณรู้สึกยังไง Chariot Devil 3ถ้วย 9เหรียญนะคะ เหมือนจะตัดขาดแต่กำลังสับสน ฝั่งของเขาก็เป็นลักษณะ3คน ของคุณก็เป็นลักษณะ3คน คงจะเป็นเรื่องราวของบุคคลที่3นั่นแหละค่ะ มีอิทธิพลมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ สับสนว่าจะไปทางไหน จะเอายังไง จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ไพ่ของคุณตอนจบของเขาเนี่ยก็คือ The Sun การเริ่มใหม่การ move on ของคุณก็คือเป็นไพ่ของคนโสดที่เด่นนะคะ มองว่า อาจจะตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียวหรือ ในเดือนเมษายนเนี่ย ไอ้เรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้สวยงามหรือว่าราบรื่นเท่าไหร่สำหรับคนเลือกกองหนึ่งนะคะ จะผ่านไปด้วยการ อยู่แบบว่า อยู่คนเดียวแบบคิดว่าจะเอายังไงต่ออ่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องคิดนะคะ เพราะว่าคุยหรือแก้ปัญหาเนี่ย มัน ผลออกมาไม่ค่อยราบรื่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าพูดเป็นคำพูดที่มันชัดเจนก็จะว่าแรงอีก ก็พยายามพูดอ้อมๆไปคิดกันเอาเองละกัน นะคะ จะเป็นยังไงต่อไป สองไม้เท้า The Fool The Star ค่ะ Tower มีโอกาสจบมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเรื่องของบุคคลที่3 และการที่ ลังเลใจนะคะ ไม่รู้จะเอายังไง ตัดสินไม่ได้ ก็จะมีคนที่จะตัดสินเดินออกมาแล้วก็จบความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ ให้ความรักค่ะ ความรักระหว่างคนสองคนในที่นี้มันไม่พอนะคะ มันไม่เพียงพอ นะคะ ปัญหาตรงเนี้ยมันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้อง let it go ก็คือปล่อยไป ตามสิ่งที่มันจะเป็นนะคะ ปล่อยมันไป สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ คุณอาจจะต้องมานั่ง คิดแล้วแหละว่า บางทีคุณค่าของเรามันคืออะไร สำหรับความสัมพันธ์นี้ สำหรับความรักครั้งนี้ ถ้าคนนึงไม่เห็นคุณค่าหรือเรารู้สึกว่าเราพยายามแล้วเราทำเต็มที่แล้ว แล้วสุดท้ายมันอาจจะไม่ดีขึ้นเนี่ย เราอาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปที่มันจะเป็นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับกองแรกก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ สีเขียว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์นะคะ Temperance ค่ะ 7 ถ้วย Page of Pentacles 4 ไม้เท้า แล้วก็ Emperor นะคะ ความสัมพันธ์ คนโสดจะมีคนเข้ามาเป็นตัวเลือกนะคะ ให้คุณได้เลือก ให้คุณได้คิด อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันผ่านเว็บไซต์ ผ่านช่องทางออนไลน์ โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเด่นเลยในที่นี้ และเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ และคุณก็คาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไปในลักษณะที่มีโอกาสที่จะ commitment ได้เลย แต่อันดับแรกคุณจะต้องเลือกเพียงคนเดียวก่อนนะคะ ในที่นี้มีตัวเลือกมี choice เข้ามา รู้สึกว่าก็มากกว่า2คนนะคะ ส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วก็พยายามอย่าคิดเยอะนะคะ เหมือนจะช่วงเวลานี้จะมีเรื่องราวให้เข้ามาคิดเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่เรื่องคนรักหรอก จะมีเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้จุกจิกเต็มไปหมดเลย ให้คุณต้องคิด ให้คุณต้องเคลียร์ ให้คุณต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ เพื่อความสัมพันธ์และเพื่อ ครอบครัวด้วย เพื่อหลายๆส่วน เรื่องการงาน การเงินต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนที่ ไม่ชัดเจนเนี่ย ถามว่ามันจะชัดเจนขึ้นมาไหม มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับแบบว่าสถานการณ์ปัจจุบันในเดือนนี้ แล้วก็ตัวเขาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง 3 ดาบ 5 ดาบ Queen of Swords นะคะ Justice Page of Wands แปลกมากเลย ทำไมของเขามันขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ แบบเนี้ยในฝั่งของเขาอะ3 ดาบ 5 ดาบอะ มันเหมือนเป็นคนที่ เขาคงจะมีเรื่องอะไรบางอย่างหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาค่ะ มีเรื่องราวกันหรือเปล่า ในฝั่งของเขานะ อย่างที่บอกว่าในฝั่งของคุณอะ หนึ่งมีตัวเลือกหรือว่ามีสิ่งที่ต้องทำต้องคิดมากมาย หลายๆส่วนเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แล้วก็ชีวิตณปัจจุบันในเดือนเมษาให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ ดังนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักเท่าไหร่ หรือมีแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอที่เขาต้องการก็ได้นะคะ มันเป็นฟีลน้อยใจอะ เป็นฟีลน้อยใจเสียใจมันจะเอายังไงดี เหมือนไม่ได้รับการใส่ใจ เหมือนไม่ได้รับ ความอบอุ่นมากพอนะคะ ในฝั่งของเขา ต่อไปค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอ้ย Nine of Swords Ace of Cups 9 ถ้วย 2 ดาบ เขาลังเลอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเอายังไงดี เหมือนใจเขาอะเขาอยากจะงอน เขาอยากจะงอน เขาอยากจะแบบว่าหายไป ก็คิดดูว่า เอ้ย จะดีไหมวะ อะไรอย่างเงี้ยแบบตัดสินใจอย่างนั้นไปแล้ว เขาจะง้อเราไหม เธอจะง้อฉันหรือเปล่า นั่นนี่นะคะกำลังคิดอยู่ค่ะ เขาจะมีการตัดสินใจหรือ จัดการอะไรบางอย่างกับอารมณ์ของตัวเองนะอันดับแรกคือเขาจะต้องจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของเขาเองก่อน ในปัญหาที่เขานั่งคิดแล้วก็น้อยใจนั่นนี่เกี่ยวกับคุณต่างๆนะคะ โดยที่ไม่พูดอะไรนะคะ หันหลังแล้วก็มีการฟึดฟัดบ้างนะคะ อาการของ อารมณ์ ค่อนข้าง ทะลุรุนแรงนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าเขายังรักยังแคร์ไหมเขาก็ยังรักคุณนั่นแหละ เหมือนว่าต้องการเวลาต้องการ การเอาใจใส่มากกว่านี้ ฝั่งของคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ High Priestess Ace of Pentacles 5 เหรียญ 6 เหรียญค่ะเนี่ย การที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เขาพยายามฝั่งของคุณน่ะ นะคะ พยายามจะแชร์ พยายามจะแบ่งเวลา เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนมีหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ สิ่งที่จะต้องทำ ต้องโฟกัสมาก ๆ ฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักเท่าไหร่ นะคะ High Priestess ก็ยังรู้สึกนะ ก็ยังรัก ก็ยัง แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่แบบ 100% เหมือนกับที่ผ่านมา เพราะตอนนี้มันมีหลากหลายอย่างต้องทำ หลากหลายปัญหา หลากหลายส่วนมากๆเลยนะ เหมือนกับว่าอยากให้เข้าใจอะ อยากจะให้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทั้งสองสถานการณ์บนล่างเนี่ย สามารถที่จะสลับกันได้เนาะ แล้วแต่กรณีนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นยังไงต่อ ในความสัมพันธ์ สามถ้วย Page of Cups ค่ะ Hangman ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าคิดมากก็ปลงปล่อยวางนิดนึง นะคะ ปล่อยวางอย่าไปเครียดอย่าไปจมปากอย่าไปรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่น่าเบื่ออย่าไปคิดว่า มันไม่พอมันไม่เติมเต็มมันไม่นั่นนี่ในความสัมพันธ์ The World นะคะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มใหม่กับชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่กำลังคุยอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหากันอยู่ก็จะมีโอกาสได้เคลียร์กันได้แหละ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์รอบด้านอ่ะมันจะดูแบบว่า มันน่าเบื่อมันไม่ แบบว่า มันไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่สาแก่ใจอ่ะมันไม่เชิงแบบสาแก่ใจสิสาแก่ใจมันจะเหมือนแก้แค้นใช่ปะ มันจะแบบไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้ดั่งใจสถานการณ์ตอนเนี้ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะ เราก็จะแก้ไขกันได้แหละแล้วก็จะปรับความเข้าใจปรับกันได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการปรับตัวการที่เราจะเข้าใจเขาเข้าใจเรานะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างเนาะ ให้ความรักค่ะ Reconciliation ค่ะ Express your love นะคะ Engagement มีโอกาสที่ได้ commitment นะคะ ทั้งคนโสด ทั้งคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็จะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นนะคะ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง ส่วนคนที่มีปัญหาอย่างที่บอกนะคะ ก็จะเคลียร์กันได้นะ แค่แสดงออก ความรักให้มากขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าเรารู้สึกว่าเรายัง ไม่ค่อยใส่ใจเขามากพอในช่วงนี้นะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างมันขาดหายไปแล้วก็เติมเต็มซะแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ กองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ จะเป็นยังไง 7ไม้เท้าค่ะ 8เหรียญ 9ถ้วย Justice นะคะ แล้วก็ 8ถ้วย มีทั้ง9ถ้วย 8ถ้วยนะคะ ในที่นี้นะ สำหรับคนโสดนะคะ ไม่ค่อยที่จะใส่ใจเรื่องราวของความรักเท่าไหร่ จะเป็นการหันหลังให้ซะมากกว่านะคะ หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งเพิ่งโสดได้ไม่นาน และค่อนข้างที่จะ แอนตี้หรือไม่เชิงแอนตี้นะ แต่เหมือนกับว่ามีกำแพง ให้กับเรื่องราวของความรัก แต่จะโฟกัสไปเรื่องของเงิน ชีวิตณตอนนี้นะเดือนนี้มากกว่า ความรักนี่คือถอยห่างหน่อยนึง ส่วนคนที่ มีคู่นะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย อาจจะมีเรื่องราวน้อยใจ เรื่องราวที่มันแบบว่าไม่ได้ดั่งใจในความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทต่างๆ รู้สึกว่า เหมือนคุณทุ่มเทแล้วไม่ได้รับในสิ่งที่คาดหวังไว้ คุณให้ไป10 คุณอยากได้10 แต่ว่าคุณอาจจะได้มาแค่5 6 หรือ4 ประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ อย่างที่คาดหวังไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คนคนนั้นนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง 3เหรียญ Ace of Pentacles King of Pentacles นะคะ ธาตุดินจะเด่นมากๆนะคะ ธาตุดินได้แก่มังกร พฤษภกัน 10 เหรียญค่ะ 10ถ้วย คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เขาอะคาดหวังที่จะได้คอมมิตเมนต์หรือได้คบกับคุณนะคะ หรืออยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ การที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาหวังเน้นในการคอมมิตเมนต์นะคะ เติมเต็มทั้งความมั่นคง ทั้งความสัมพันธ์เนี่ย ต้องการเดินหน้ากับคุณ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีคู่กันอยู่แล้วนะคะ คนรักของคุณก็เหมือนกับว่า น่าแปลกนะ น่าแปลกที่ไพ่มันขึ้นมาคนละโทนกันเลยนะคะ ของคุณจะเป็นลบนิดนึง ของเขาจะเป็นด้านบวกมากกว่า มันเขาจะเป็นฝ่ายให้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  เติมเต็มแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ แต่ฝั่งคุณจะเป็นลักษณะหันหลัง หันหลัง แล้วก็มีทิฐิอาจจะเป็นลักษณะของมีปัญหาหรืออะไรในใจสักอย่างหนึ่งในฝั่งของคุณ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกในฝั่งคุณก่อนละกันนะรอบเนี้ย ว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนนี้ คนรักของคุณเนี่ย คุณรู้สึกยังไง Ace of Cups นะคะ Nine of Wands 7เหรียญ 5เหรียญ ความรู้สึกในฝั่งคุณนะคะ ก็ ถามว่ารักไหม ก็รัก แต่ว่า มันจะให้ความสำคัญไปในลักษณะของการงานซะมากกว่าคนรักข้างๆนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ค่อยที่จะได้ใส่ใจ กับคนรักมากเท่าไหร่นะคะ โอเค ฝั่งของเขาล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Nine of Swords 2ถ้วย The Star นะคะ 6ถ้วย เขาจะยอมอ่อนให้หมดเลยอะ ไม่รู้สินะคะ ความรู้สึกของเขาอะค่ะ ก็คือเขาก็รักคุณ แล้วเขาก็พยายามที่จะทำความเข้าใจ ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยเติมเต็ม หรือไม่ค่อยอะไรให้คุณมากเท่าไหร่อะนะคะ ก็คือว่าคุณไม่ค่อยเติมเต็มให้เขา หรือคุณไม่ค่อยให้เวลากับเขา หรือไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกับเขาเนี่ย เขาก็พยายามที่จะทำความเข้าใจนะคะ 6ถ้วย 2ถ้วย The Star คือเหมือนแบบพยายามปรับตัวนะคะ เขาเองก็พยายามปรับตัว พยายามทำความเข้าใจ ซึ่งไพ่กอง3น่าจะโอเคกว่ากองที่2ที่อ่านไปเนาะ มันจะตรงกันข้ามกันหน่อยนึงนะคะ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูเอง แต่ว่าอันนี้คือคุณเลือกกอง3ก็ดูกอง3ไปแล้วกัน ต่อไปค่ะ ไปเร็วนิดนึงนะ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ กอง3ความรักในเดือนนี้ ไพ่เดท 2ดาบ เดวิลค่ะ 10 เหรียญ 8 ไม้เท้านะคะ ความมั่นคงครอบครัว หรือความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ แต่มันจะมีเรื่องงานเข้ามาเนี่ยแหละ แค่รับให้ได้ แล้วก็ทำความเข้าใจ กับจุดนี้นะคะ เดวิล 2 ดาบ ไพ่เดทตรงเนี้ย ณ ปัจจุบัน หรือในลักษณะของความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ย มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะ ความสัมพันธ์นะคำว่าความสัมพันธ์อะ มันไม่ค่อยที่จะมีความหมายในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าทุกอย่างจะเติมเต็มไปในลักษณะของงานและอย่างอื่นมากกว่า อย่างอื่นนี่ก็คือว่า งานเงินนะคะ ชีวิตสุขภาพนั่นนี่ จนแบบไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักกับความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ถามว่าตัดกันไหมก็ไม่ได้ตัดกันนะคะ แค่เป็นช่วงเวลาที่ อย่างอื่นสำคัญกว่านั่นเองนะคะ โอเค ไพ่ความรักสิ This could be the one นะคะ Attraction Let your friend help you นะคะ น้ำมูกไหล โอเค เอาจริงๆแล้วอะ คนที่โสด หรือคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คงจะเป็นคนนี้แหละค่ะที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะ ปัญหาตรงเนี้ยอาจจะเหงาหรือรู้สึกว่า คนรักหรือตัวเราเองที่ไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกับความรักตอนนี้เท่าไหร่ คนรักอาจจะเหงาหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เพื่อนๆต่างๆก็ได้คุยหรืออะไรไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งพากันแต่คนสองคนแค่เรา เราก็ยังมีเพื่อนก็คุยไปหรืออะไรไป คลายเครียดไปนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่นั่นแหละ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ แค่มีปัญหาในจุดที่ไม่ค่อยได้รับความสำคัญเท่าไหร่ เท่านั้นเอง แล้วมันก็ผ่านไปนะคะ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น โอเคค่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ